สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ
คนวัด
จัดเต็ม
จัดหนักไปเลย ต่อจากคราวที่แล้วนะคะที่เราเปรยไปแล้วว่าเรื่องปาราชิกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระลิขิตปลอมจริงหรือไม่
ทำไมคุยกันเรื่องนี้วันนี้
มาจัดหนักกันประเด็นนี้นะคะแล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าพระลิขิตปลอมหรือจริงเนี่ยเราจะเชื่อได้ยังไง
ใช่ มีหลายข้อ
ยังไงบ้างพี่คิมจัดไป
อย่างแรกเลยนะที่ผมเคยอ่านเนี่ย ความสะอาด พระลิขิตเนี่ยมันต้องสะอาดอย่างแรกใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเอกสารต้องสะอาด
มันเป็นทางการ
แต่ในอันเนี้ยมันเป็นสำเนานะ
ถูก
ในเรื่องของคดีของพระลิขิตปลอมตรงนี้เนี่ยคือมีแต่สำเนาให้เราเห็นออกตามสื่อ
อืม
และสำเนาเป็นยังไงพี่เลอะเลอะเทอะเทอะและซึ่งเขาใช้วิธีการนะในการตัด แปะ
ตัดแปะใช่ไหม
ใช้ศิลปะในยามประถมนะตัดแล้วก็แปะตัดแล้วก็แปะเพราะยุคนั้นน่ะคือเขาใช้
อ่า
Photoshop ไม่เป็น
ถูก
<laughs> คือจะปลอมทั้งทีอ่ะกรุณาปลอมให้มันเนียนๆหน่อย
คือไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียน
โอ้โหถ้าจะแผลเวอะหวะขนาดนี้ใครๆเขาก็รู้ว่าปลอมและก็มีหลักการในอีกเรื่องหนึ่งในการดูเอกสารราชการไทยเนี่ยในทางพระสงฆ์เนี่ยก็คือท่านจะใช้ตัวเลขไทย ไม่มีการใช้ตัวเลขอาราบิกนะคะพี่คิมเฮา
คือเหมือนกับตอนสมัยป .2 เนี่ยครูให้เขียนอะไรจดหมายเนี่ยเกี่ยวกับทางการใช่ไหมไทยหมด
อ่าฮะ ใช่นี่คือหลักการประถมเด็กประถมยังรู้ว่าแต่เนี่ยคือเลขไทยผสมอาราบิกอ่ะโอ้ยมันน่านักนะ
ถูกไหม ถูก
จะปลอมทั้งทีอ่ะก็ควรที่จะมีแบบ skill กันนิดนึง
นิดนึง
นี่ skill ประถมยังไม่ผ่านเลยนะคะกรุณาไปสอบใหม่ด้วย
ถูก อ่ะ ต่อไปคือ
ต่อประเด็นกันไปเลยนะสำหรับเรื่องของลายเซ็นเนี่ยถ้าทั่วไป
ตรงนี้ทีเด็ดเลยนะ
จัดหนักเลยนะประเด็นนี้ควรที่จะโฟกัสเลยเพราะลายเซ็นเนี่ยเราก็ต้องเซ็นให้เป็นต่อเนื่องแต่นี่คืออะไรมาขาด
ทีเด็ดเลยตรงเนี้ย อ่า
แล้วหลักการเว้นวรรคตัดตอนทุกอย่างมันต้องชัดเจนแต่นี่เนี่ยผิดหลักภาษาไทยอย่างเช่นสวัสดีค่ะต้องสวัสดีค่ะคือบ้าไปแล้ว
อืม คือ คือแบบว่า
มันผิดหลักภาษาไทย
ผิดหลักไวยากรณ์หลักภาษาไทยใช่ถูก
ชัดเจนมากและก็ตามอดีตสมเด็จพระสังฆราชนะคะสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยเวลาท่านจะเซ็นเนี่ยท่านเซ็นเสร็จจะกำกับวันที่เป็นเลขภาษาไทย
อืม อือฮึ
เป็นเลขตัวเลขไทยเท่านั้น
จากแต่ตรงเนี้ยหายไปไม่มี
ไม่มีงั้นก็ชัดนะว่าปลอม
ใช่ ปลอม ปลอม
แล้วพี่ฮิมเฮาทำไมหลวงพ่อเงียบล่ะ
อือฮึ
แสดงว่าหลวงพ่อยอมรับผิดเหรอ
คือ การเงียบเนี่ย
เพราะหลายๆคนเชื่อไปอย่างนั้นแล้วด้วยนะพี่
ใช่คือการเงียบของหลวงพ่อไม่ได้เหมือนว่าหลวงพ่อผิดใช่ไหมแต่ที่หลวงพ่อไม่พูดถึง พระลิขิตบ่อย
เพราะ
เพราะกลัวเสื่อมพระเกียรติ
เสื่อมพระเกียรติ
ของพระสังฆราช นะฮะตรงนี้คือ
ท่านให้ความเคารพอย่างสูงต่อพระเถรานุเถระแล้วก็คณะสงฆ์ไทยมาโดยตลอดนั่นเองซึ่งจากผลงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ40กว่าปีก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าท่านน่ะให้ความเคารพอย่างสูงท่านเลยเงียบเพื่อที่จะรักษาพระเกียรติอดีตสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองนะคะ
ถูก ถูก ใช่
แล้วก็ ต่อมาตอนนี้เนี่ยท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพญาณมหามุนีแล้วนะ
ตรงนี้คือบ่งบอกได้ไหม ท่านเป็นคนพูดน้อยแต่ทำเยอะใช่ไหมฮะ
ว่า ดีกว่าเด็กพวกพูดเยอะแต่ไม่มีอะไรเลย
ที่ออกมาเนี่ยผมช่างมันเถอะ แล้วรู้ไหมครับการที่หลวงพ่อได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ได้รับมติมาจากมหาเถรสมาคมซึ่งประกอบด้วยธรรมยุตและมหานิกาย
โอ้ก็คือคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่ายนี่เป็นเอกฉันท์เลยนะ
นะฮะ ถูก
ก็เลยได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยนะ
ครับผม
ในการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์ในครั้งนี้จากพระราชภาวนาวิสุทธิ์เป็นพระเทพยานมหามุนี
พระเทพยานามมุนีซึ่ง ก็คือว่าบ่งบอกว่าท่านเป็นคนที่พูดน้อยแต่ทำเยอะ
แต่
นะฮะผลงานเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ก็คือคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่ายยังยอมรับเลยในคุณงามความดีของท่าน
ถูก ใช่ครับ
ใครที่ยังหาว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อปาราชิกอยู่หมายความว่ายังไง
ก็คิดเอาเอง
จบนะ
<laughs> ซึ่งคดีเนี่ยจบไปแล้วทั้งทางโลกทางธรรมถูกไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่กำลังด่าจาบจ้วงหลวงพ่อธัมมชโยอยู่ถ้าคุณมาค้นพบความจริงทีหลังว่าท่านบริสุทธิ์ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคุณมาเสียใจทีหลังอ่ะมันไม่ทันแล้วนะฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่ามานมอย่ามาโน
ก็เลยอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะคะว่าคนที่มีปัญญาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเรียนจบสูงต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะหาข้อเท็จจริงหาความจริงสม่ำเสมอเหมือนอย่างดาก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยมิจฉาทิฏฐิเคยเห็นวัดเนี่ยเคยด่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะตามข่าวตามกระแสสื่อแต่มันเอะใจมาอย่างหนึ่งพี่พิมว่าเฮ้ยทำไมข่าวมันเยอะจังแล้วเราควรจะเชื่อข่าวอย่างเดียวไหมเราควรมาด้วยตัวเองเพราะดาศึกษาหลักกาลามสูตรท่านบอกแล้วว่าอย่าเชื่ออะไรที่มันนินทาที่มันเล่าต่อๆกันมามาเองรู้เอง
นี่เลย พิสูจน์เองว่างั้น
ตอนนี้เป็นไงล่ะพูดความจริงด้วยตัวเองเลย